เมืองเกษตรวันนี้นะคะลงพื้นที่มาที่วิสาหกิจชุมชนยั่งยืนหมู่บ้านแก่งแคบค่ะที่นี่ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งแคบตําบลท่ากระดานอําเภอศรสีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะคะเกิดจากการรวมตัวของคนในชุมชนร่วมกันขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนในการทําเกษตรอินทรีย์ค่ะเราจะไปดูกันว่าที่นี่เขามีการรวมตัวและมีความเข้มแข็งอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ผักอินทรีย์ของวิสาหกิจชุมชนยั่งยืนหมู่บ้านแก่งแคบค่ะเราจะร่วมพูดคุยกับที่ปรึกษาและรองประธานวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านแก่งแคบรวมถึงเป็นคณะกรรมการนะคะหมู่บ้านแก่งแคบด้วยค่ะคุณสมควรฟักหงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับค่ะวนีว้มีโอกาสลงพื้นที่มาที่หมู่บ้านยั่งยืนแห่งนี้นะคะอยากรู้แล้วค่ะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรคะสําหรับวิสาหกิจชุมชนยั่งยืนหมู่บ้านแก่งแคบค่ะครับก็หลังจากผมเกษียณจากการทํางานที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเกิดอนศีนักเรียนนะครับก็ก็ว่างานเนาะก็มีผู้ผู้ใหญ่กิสณะตันตันบุญหรือผู้ใหญ่โดเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ใหม่เหมือนกันว่า,ามาทํางานกับผมไปล่ะแล้วทําที่ไหนทาที่แปลงตรงนี้แหละมีพื้นที่อยู่17ไร่ลบร้างว่างเปล่าไปหมดเลยไปที่สาธารณะบอกงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่จะทาแบบไหนผมก็เลยนำนำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงที่ท,ที่เขื่อนทำที่ว่าโครงการเชื้อวิถีเพื่อการพานายอย่างยืนเนี่ย มามาทำที่นี่เลยโดยได้รับการปรับพื้นที่นะครับอบตท่ากระดานท่านนายกประสาทการมวยเนี่ยก็ให้ฟาอนุเคราะห์รถไถมาปรับพื้นที่ให้17ไร่นะครับแล้วก็ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งไประเทศไทยเขื่อนศรีนครินเนี่ยโดยพี่ชันเนี่ยก็ให้โงบประมา,า150,000บาทมาทําเรื่องระบบน้ํเพึ่งน้ําเราไม่พอใช้อะเราก็ทําเป็นโซลาร์เซลล์นะ,ะ,ะประหยัดน้ําไปเดือนละพันห้าเลก็ทุกวันนี้เราสามารถขยายผลผลิตได้เลย แล้วทำไมนะถึงเรื่องที่จะปลูกผักคะคือ,อถ้าของการพัฒนาการเกษของโลก,กน,นะเขาต้องบอกว่าความยักงยนเป็นดับหนึ่งอา,อาหารการกินเป็นดับสองเพราะนั้นเรื่องอาหารการกินเนี่ยมันต้องอเรกทุกคนต้องบริโภคอยู่แล้วเพราะนั้นเราปลูกผักดีกว่ายังไงก็ขายได้เนื่องจากว่าตลาดสดเทศบาลตำบลเอราวัณเนี่ยทุกวันอังคารวันศุกร์หรือพระรหต้นเดือนเนี่ยจะมีตล,ลาดนัดเต็มไปหมดเลยล้วก็ไปดูทิศทางว่า เราทําปลูกแล้วไปขายใครเราใช้เราใช้ตลาดนําการผลิตแล้วเราก็พาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยไปหาคุณหน่องซึ่งเป็นประธานชมรมท่องเที่ยวของสีสวัสดิ์ว่าถ้าเราปลูกผักแล้วจะส่งที่ไหนเขาบอกพี่ส่งมาเลยท,ท่องเที่ยวรับหมดเพราะนั้นเราก็คิดว่าถ้าท่องเที่ยวรับแล้วเรามีตลาดแล้วคนมาเที่ยวก็ได้ทานอาหารที่ปลอดภัยนะครับปลอดภัยทีนี้เออทำไงดีเราก็มาแบ่งแปลง แบ่งแปลง17ไร่เนี่ยทางด้านนู้นนะครับ12ไร่เนี่ยเป็นปลูกหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเพื่อเพื่อเลี้ยงสัตว์ของชุมชนนี่เองทึ่งมีเขาเลี้ยงกระบือมานานแล้ว184ตัวมีสมาชิกประมาณ20่ายไรปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนื่องจากว่าเราถูกอ,อพยพสัตว์ออกมาจากป่านะครับก็รองรับไว้ส่วนอีก5ไร่เราก็มาปากักพื้นที่ปลูกผักเป็น3แปลงะนะครับแปลงขวามือผมเนี่ย จะเป็นปลูกพืชผักที่ยั่งยืนปลูกแล้วอยู่นานอะ,ะอายะยาอายุยาอายุยาวมาะเขือพริกมะเขือพวงะระหว่างระหว่างระหว่างแปลงร่องพริกล่องมะเขือเนี่ยเราก็ปลูกพืชอายุสั้นไปคือผักบุ้งผักบุ้งเนี่ยได้ตังค์แน่เลยเพราะอะไรครับ25วันขายได้แล้วแล้วเมนูของสถา,านประกอบการที่เนี้ยขับวิหมูกระทะใช้ผักบุ้งขายได้แน่ๆน,น,นะครับ กิโลหนึ่งเราซื้อมา160บาทเราผลิตขายไปแล้วเนี่ยได้ประมาณพันกว่าบาทเราคุ้มครับเพราะหนันหกบุ้งเป็นอาวุธเบาพวกมะเขือพวกนี้อาวุธหนักส่วนแปลงที่สองซ้ายมือผมเนี่ยเป็นผักผักกินใบอายุสั้นปลูกประมาณไม่เกินสองเดือนออกสลัดหมดจะมีพวกสลดัดเลดโอก,กินโอกแล้วก็ผักกาดลุยผักคะนา้าปลูกผสมผสานไปในนี้ไปขายที่ไหนขาย ชุมชนเองบางทีมารับเองเลยครับแล้วก็ขายทางออนไลน์ขายทางน้องไลน์นะขายแล้วสานประกอบการต้องการอะไรก็สั่งมามแล้วก็ส่งให้ส่งถึงที่เลยเรามีโทโลแกนของเรานะครับปลูกด้วยใจส่งผักปลอดภัยถึงครัวคุณเรามีมโซลแกันเราเลยแล้วรับรองว่าผักเรานี้อินรีร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนทางด้านแปลงที่สามก็จะเป็นพวกไม้ถเถาื้ลยทางด้านนู้นเป็นพวกทัวมะละกี่นกมะละจีนทัวพลูแล้วก็ปลูกหมุนเวียนไปแต่เราปลูก มาถั่วเนี่ยดกมากเราปลูกมากไม่ได้เราจะปลูกแค่150ย mm ้าค้งร้อ้า้งประมาณ4ี่เมล็ดยอดเลยก็ขายเก็บขายครั้งหนึ่งประมาณ5กิโลโลนประมาณ50บาท mm hmm. ผักที่นี่เราก็จะอิงตลาดตลาดที่กรุงเทพคือสีมุมเมืองหรือตลาดสีเมืองราชบุรี เราจะอิงกเขาเราบวกค่าความเป็นอินทรีย์าบาทครับก็ทุนหมุนเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าได้ขึ้นมาประโยชน์ที่ได้เพิ่มก็คือความเป็นอินทรีย์ปลอดภัยกับกสุขภาพทั้งคนบริโภคแล้วก็คนปลูกใช่เมื่อกี้บอกว่าเรารวมตัวกันขึ้นมาเนี่ยเกิดจากกําลังกลุ่มไหนบ้างคะที่เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาแล้วก็มีการรวมตัวอย่างไรคะตอนแรกเนี่ยเราเราเมฆสองคนเนี่ยเราก็ใช้แบบใช้ปัญญานําหน้านะเอาเงินตาตามหลังคิดว่าเราไม่มีทุนเลยจะทํายังไงได้ผู้ใหญ่ บอกงั้นเดี๋ยวเราเปิดขายหุ้นดีกว่าก็หุ้นละ2 0 0บาทช่วงแรกเราเปิดไปยี่สองร้อยหุ้นเนาะเราต้องการเงินประมาณ40,000บอกส0,000นก็มาซื้อท่อซื้ออะไรพวกเนี้ยไม่พอครับซื้อไม่พันไม่พอแล้วก็แล้วก็ชุมชนเรียกร้องสนใจเพิ่มอีกว่ามันดีจริงใช่ครับแล้วก็เป็นสามร้อยห้าสิบหุ้นแล้วก็ได้รับบริจาคจากธารามันตาอันตาลีเวอร์เนี่ย แล้วก็ครูสมปองเอาใบจากมาให้เราแล้วก็เด e h ฮับเดอะฮับก็ให้มาเพราะนั้นเขาก็เหมือนก็เป็นกําลังใจให้เราเนาะ,ะว่าถ้าทุนไม่พอเดี๋ยวเขาเพิ่มมาอีกแล้วก็เห็ดเห็ดก็แกงใต้ค่ะให้ความอนุเคราะห์มาอีก500ห้าร้อยก้อนเขาก็ให้มันเรื่อยนะครับแล้วก็เราก็เกรงใจเนาะถ้าเรายืนด้วยลำแข้งได้ตัวเองแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราสานต่อไปได้ค่ะพอในท่านเพอสิริรัตน บราลงเสนาท่านไปเห็นเข้าให้เราต่อยอดอีกห้าหมืบอกเป็นกําลังใจให้ให้ให้เพิ่มกําลังผลิตให้เพียงพอกับสถานประกอบการซึ่งทีมเพอร์สิทธิทวัดเราเนี่ยได้ตั้งมัน4ีทีมนะครับก็คือทีมของท่องเที่ยวทีมของพัฒนาคุณภาพชีวิตทีมของรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็อีกทีมนึงเป็นทีมนวการจะสทีมเนี่ยก็มาช่วยกันพัฒนาเพอสิทิวัดให้ ให้ไปข้างหน้าได้แบบถูกต้องตามหลักปรัชญ,ญาเศรษฐกิจพอเพียงครับตอนนี้ดําเนินการมาไม่ถึงปีเป็นอย่างไรบ้างคะกับความสําเร็จที่เราเริ่มที่จะก้าวย่างก็ถือว่าเราเราไปได้เร็วมากก็เนื่องจากว่าเราทํำด้วยใจจริงๆนะครับเ,เห็นพวกป้าพี่ๆอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเราไม่มีเงินเดือนให้นะครับเราใช้จิตอาสา,า,านะครับปนกปน้อยปนวนพวกนี้เขาอาชีพรับจ้าง ดีสอดเลิกงานแล้วค่อยมาทําส่วนป้านวลป้าน้นอยป้านงเนี่ยเป็นผู้สูงอายุก็มาตอนเช้าทําไหวก็ออกมาถ้าแดดร้อนก็เข้าไปพักถามว่าป้ามีความสุขไหมป้าบอกมีความสุขอยู่บ้านกันดูตะหนังดูตะละครอ่าว้าเวเปลืองไฟแล้วมาอยู่นี่ส,สนุกไหมบอกสนุกดี <laughs> เราอยากชมแล้วค่ะแปลงผักที่นี่มีการ ลูกอย่างไรดูแลอย่างไรอย่าพาไปชมแปลงผักของที่นี่หน่อยได้คร,ครับยินดีเลยครับผมจุดนี้เลยจุดนี้เลย,เลยเคือว่าตรงเนี้ยตอนนั้นเป็นท่าป่าเนาะเมื่อเราปรับปรุงสภาพดินแล้วเนี่ยสำคัญมากเลยเนี่ยดินเนี่ยต้องให้ดีเป็นดินดีครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ครับป,ปุ๋ยปุ๋ยอิทรีใส่ลงไปเลยมูลสัตว์เพราะเราเลี้ยงกระบือไว้เยอะเ,เลี้ยงไว้เยอะมากมาเลยไปโคนาวเขาให้เลยฟรีนะครับเมื่อปรับเสร็จแล้วเราก็เอาจุลินซีย์ ที่เป็นจุลินทรีย์มีประสิทธิภาพเนี่ยที่หมักอยู่ทางโรงเรือตรงนู้นนะ, <S S ะเอามาราดเลย<ม>ค,คุกดินไว้สักหกเจ็ดวันแล้วก็พอลูกกามาลงะนะครับอตอนนี้พวกลูกกาเราถ้าเกิดเราเพาะเองเนี่ยไม่ทันเราก็สั่งซื้อลูกกาจากที่เขาขายตามตามเพจนะครับก็สั่งมาลงเลยก็จะมีเนี่ยหลายชนิดครับก็มีผักกาดขาวลุยครอสนะครับคอสแดงคอสเขียวเลตโอกกีนอกเรามีครบแล้วก็พวกะนาเนี่ย คณะนี้ต้องการเยอะแต่ว่าทํายากคณะนี้ทํายากมากไทาระบบอินรีก็พอ,พอได้ครับเนี่ยพอได้ลูกค้าต้องการต้องการเยอะมากแต่นียจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถส่งตลาดได้แล้วทีนี้เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนเราขายผักที่ที่อ่อนไหวต่อต่อแมลงอย่างเช่นเนี่ยประกาศข่าวลุยเนี่ยหนอนเขียวหนอนกอจนะ,ะเยอะมากเลยเราก็มีการป้องกันก่อนตั้งแต่มันเล็กๆก,ก็คือเราจะ้ฉีดยาสูบก่อนเป็นการป้องกันป้องกันไว้ก่อนเลย ปอีกสองวันแล้วก็เปลี่ยนเป็นหางไหลแดงอันนี้ฆ่าเลยฆ่าเลยแหละพวกแมลงพวกเพลี้ยต่างๆเราฆ่าเลยแล้วก็อีกสองอีกสองวันหรือสี่วันข้างหน้า,เ,าเราเราใช้หนอนตะย,ยากเราจะหมุนเวียนอยู่สามสามอย่างสามชนิดนี่แหละ,ะเนื่องจากว่าสดาเราเคยใช้อยู่นะครับสดาเนี่ยเวลาปฉีดมากๆเข้ามันสะสมผักอะ่ะขมเราก็ฟัง,ฟ,งฟังเสียงลูกค้าว่าผักเราเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าผักขม อ๋องั้นแสดงว่าสาเหตุเกิดจากสารทะดาวสะสมเราเลยเลิกใช้ครับเลิกใช้แต่ตอนนี้ถ้าลองลองบริโภคแล้วเนี่ยผักเราจะมีรสหวานกรอบเนื่องจากผักพวกนี้ผักอินรีเนี่ยจะแร่งครับแร่งเพราะว่าทนแดดทนฝนทน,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 ทนต่อโรคต่างๆผักเขาจะแรง่งจะกรอบหวานกรอบเริ่มต้นก็ต้องอเริ่มต้นที่ใจก่อนนะ,ะต้องทําใจให้ได้ก่อนว่าผักอินรีเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยดูเหมือนจะยากนะแต่พอทําไปแล้วเนี่ย ลับง่ายขับโดยปรับสภาพพื้นดินให้ได้ก่อนเลยไม่ต้องไปอะไรนั้นดนที่สำคัญที่สุดสำคัญครับต้องเลี้ยงดินให้ดินพืชแบบโคกนาโมเดลมือที่กษตการธรรมชาติแหละครับทาดินให้ดีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีพอเลี้ยงไส้เดือนไว้นําพอเลี้ยงไส้เดือนแล้วก็มาปล่อยมาปล่อยที่นี่ด้วยแล้วก็มูลไส้เดือนเราก็มามาใส่แปลงนี้มันจะทําให้ดินสมบูรณ์ขึ้นเพิ่มประมาณจุลินทรีย์ในดินมากขึ้นครับ สไตล์การปลูกที่นี่ก็คือปลูกหลายล่งหมุนเวียนตามที่ตลาดต้องการเก็บผลผลิตหมดแล้วเราก็มีการวางแผนการปลูกต่อไปยังไงคะก็จะพักประมาณ15วันก็จะหมุนอันเนี้ยเห็นไหมครับอันเนี้ยเราปลูกเต็มแล้วค่ะทางนู้นเราพักไว้15วันเสร็จแล้วเราก็ปลูกต่อเลยเราเห็นแปลงนั้นก็คือพักแปลงนะคะหมุนไปแล้วก็ตั้งค้างไว้ก็คือเตรียมปลูกเตรียมแทนถั่วที่จะหมดอายุค่ะข้างหน้าอีกประมาณ20บวันหมดอายุทางนี้ประมาณ20บวันก็เริ่มออกดอกค่ะแต่ไม่ปลูกเยอะ ไม่เยอะครับเดี๋ยวล้นตลาด,เ,ดลเราจะไม่ไปตลาด,ลาดนอกเลยค,คือว่าเราปลูกเนี่ยชุมชนเนี่ยเราต้องอยู่ให้พอเพียงก่อนไงถ้าเราถือว่าไปให้คนนอกปุ๊บแล้วชุมชนเราจะอยู่ยังไงล่ะเราก็ต้องให้ชุมชนได้มีพริโภกก่อนครับค่ะก็คือตลาดของเราอยู่ในชุมชนก็คือสถานที่พักสถานที่ท่องเที่ยวร้านคา้าแล้วก็ผลในชุมชนชุมชน,ชมชนทีนี้ว่าเสียงตอบรับจากฐานประกับกานเยอะมากพอเราทำแผนของทีมพานาเภทิวัดแล้วเนาะ เราก็ต้องเราก็ไปสร้างเครือข่ายไครับตอนนี้ไปสร้างเครือข่ายให้กับชมรมผู้สูงอายุบ้านบ้านปลายอินสองหมู่ที่ห้าตำบลแม่กระบุงครับตอนนี้ได้เราไม่ต้องการที่จะขยายพื้นที่แต่เราต้องการที่จะสร้างเครือข่ายสร้างเครือข่ายครับเครือข่ายส่วนนั้นจะมาตอบรับโจทย์เรายังไงคะก็เวลาเขาผลิตได้ก็จะส่งมาให้เราแต่ว่าในด้านวิชาการด้านการทําเกษตรอินทรีย์เนี่ย ผมไปช่วยให้ช่วยได้ช่วยอบรมให้ได้ครับเพราะว่าผมอยู่ในทีมพัฒนาคุณภาพชีวิตของนี่แหละก,ก็คือการสร้างความยั่งยืนในชุมชนใช่ครับนอกจากผักแล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะก็จะมีเรื่องของไก่ไข่ไก่ไข่เป็นโปรตีนที่แบบง่ายๆครับได้เงินทุกวันได้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของไก่ไข่ไก่ไข่ โปรตีครับซึ่งไก่ที่นี่มีชื่อด้วยอ่าที่สมศรีสมศรีเด็กๆเขาตั้งครับค่ะตัวไหนคะสมศรีทุกตัวเลยทุกตัวชื่อเดียวกันหมดเลยชื่เดียวกันเลยค่ะอันนี้ก็คือแหล่งโปรตีนซึ่งสำคัญมากซึ่งสำคัญเมื่อตะคุ่ที่บอกว่ามีเมนูหมูกระทะเพราะหมูกระทะเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ไข่ค่ะแล้วก็ไข่เนี่ยเป็นอาหารโปรตีนเพื่าง่ายๆค่ะไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นได้สารพัดไข่ค่ะง่ายครับแล้วก็เด้ยงไก่ไข่เนี่ยเราจะได้โปรตีนทุกวัน เนี่ยร้อยสาตัวเนี่ยก็จะได้ประมาณห0ึ่งร้อยฟองจะเราขายขายเป็นไข,ข่คะนะครับไข,ข่คะก็ร้อยสามสิบาทหักลบหักลบกับค่าหาแล้วเดือนหนึ่งเราก็ได้กําไรได้กําไรอยู่ค่ะคือเก็บทุกวันเลยเก็บทุกวันแล้วก็เก็บทุกวันนี่มียอดขายทุกวันไหมคะหรือ่าจองครับจองล่วงหน้าจองล่วงหน้าเพราะว่าที่เนี่ยเราเลี้ยงไก่ไข่ขาอารมณ์ดีเราจะปล่อยให้เขาเดินเล่นเนี่ยตากแดดเนี่ยสบายเลยเรา แล้วไข่เนี่ยจะไข่ขาวจะข้นครับไข่แดงก็จะออกแดงลูกค้าชอบเขาบอกว่าเวลาไปเจียวแล้วอ่ะไข่ฟูอร่อยนอกจากเรื่องของไก่ไข่เรายังมีเรื่องของปศุสัตว์ด้านอื่นบ้างไหมคะก็มีเรื่องของโคก,กับกระบือเลี้ยงอยู่ทางด้านนู้นครับค่ะก็คือ<ต>อันนี้คือปุ๋ยเป็นปุ๋ยอย่างดีเพราะว่าเ,าเรากเกษตรอินทรีย์อะพื้นฐานเราต้องมีมีปุ๋ยจากมูลวัวมูลควายแล้วก็ไก่เพราะว่าแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เนี่ก็คือเก็บทุกวันเลยทุกวันก็จะได้ประมาณ2แผงถึง3แผงได้ได้มแผงขึ้นขึ้นไปเก้าส <90 S 1> ถึงร้อฟองอาหารเขานอกจากหัวอาหารแล้วมีอย่างอื่นบ้างไหมคะเนื่องจากว่าไก่เขาเป็นสัตว์ที่กินมีสองกระเพาะนะกระเพาะกลางตรงหน้าอกเขาแล้วก็เป็นกลืนเขาก็จะกินไปเก็บไว้เพราะนั้นเขาจะกินทั้งวันแล้วก็่ายทั้งวันก็เปลืองอาหารทวันเขาบอกว่าไก่ถ้าตามสูตรอะ หตัวจะกินอาหารสําเร็จรูปประมาณ2ขีดต่อวันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมยวกหยกว้ายมีเลกอดหันหนันยน ให้เขามากินเล่นให้เขาเต็มกระเพาะไว้ก่อนจะได้ไม่เปลืองอาหารค่ะแล้วกีนี่ก็คือแหล่งโปรตีนของบ้านแกงแค่นะคะไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะซึ่งต้อนรับแขกมากพอาแขกไข่เข้ามานี่จะออกมาต้อนรับเลยเมื่อกี้เราผ่านเข้ามาเราเห็นเรื่องของน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วยซึ่งเป็นหัวใจสําคัญเลยของการเพาะปลูกการดับกลิ่นด้วยอยากให้พาไปดูเรื่องของน้ำหมักแล้วก็จุลินทรีย์เลยค่ะได้เลยครับยินดีครับผมเชิญเลยครับ เกษตรอินทรีย์ก็คือจุลินทรีย์จุลินทรีย์ครับค่ะกระจุลินทรีย์นี่ก็เป็นพื้นฐานในการเรียกว่าดินอ่ะทั่วไปก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้วแต่ว่าจุลเทีย์อา,อาจจะตายหรือเสื่อมสภาพไปจากสารเคมีเราก็ต้องเติมในดินเพราะว่าจุลินทรีย์มีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยคนดินช่วยสร้างธาตุอาหารย่อยสลายต่างๆนะครับก็าสาือซักษัที่อยู่ในนั้นแหละนะครับแล้วก็ที่สําคัญอ,อีกส่วนหนึ่งก็คือ,อสารไล่มแมลงที่เป็นสม,มุนไพรครับอ,อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ว่า พวกมีหนอนหนอนใยผักพวกนี้เราใช้หางไหลแดงเด่แรงเลยส่วนเราป้องกันป้องกันไว้ก่อนตอนที่เล็กๆแล้วก็ใช้ยาสูบแล้วก็เป็นพวกเพีย้ยกระโดดก็หนอนตะยา่าเราใช้3ชนิดนี้หมุนเวียนไปซึ่งหาได้ในป่าบ้านเรานี่งนะครับ<ะ>แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็พวกฮอร์โมน<ะ>อันนี้ฮอร์โมนผลไม้นี่เร่งดอกนะครับ<ะ>แล้วก็มูลช่วยเดือนก็แทนปุยยูเรียก็คือาตาในตัวเจนตัวนี้เราใช้มูลช่้ยเดือนแล้วก็มีฐานเลยรู้ให้นะครับ แล้วก็มูลไก่ที่เราเลี้ยงนี่นะครับไปหมักอันนี้เล่งดอกพวกพิษจะดกมากมแล้วก็มูลทั้างคาวอันนี้เป็นภาพรวมเลยแคะแกนแล้วก็ใส่ไปประมาณสามสี่วันนี้จะเขียวกรอบครับแล้วก็พวกมูลกระบือที่รเราเลี้ยงเนี่ยขวดนี้ครับ,รบเป็นเล้งใบ,บ,บก็จะมีสูตรบอกแต่ละสูตรนะคะคซึ่งตอนนี้ที่นี่ก็คือมีการผลิตเรื่องของจุลินทรีย์แล้วก็ ยาต่างๆเองซึ่งเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยตอนนี้ก็คือพร้อมเป็นส่วนเรียนรูรือย่างไรเราพร้อมแล้วครับเร็วๆนี้ก็จะมีคณะษามาดูงานเข้ามาดูงานของเราเรื่อยๆครับเป็นคณะคณะใหญ่เราดับได้ถึง200 200คนนะครับซึ่งที่นี่ก็อยู่ทางขึ้นเขื่อนสิงห์ตะลยเราอยู่ทางผ่านทางผ่านแล้วก็ง่ายครับคือมาดูที่ส่วนเรียนรู้ของเราแล้วเนี่ยจะไปไหนได้บ้างไปที่สูวนเพาะเลี้ยงสัตว์คือบัวแดงเสร็จแล้วก็มาดู 915คาเฟ่ Cafe, เรื่องของมะปรางอินทรีย์ทุเรียนอินทรียเป็นศูนย์เพาะใส้เดือนที่ที่ใหญ่มากแล้วก็มาแวะเราหรือจะไปที่เดอะฮับไปทานกาแฟดีสีสวัสด์ไปชมเขื่อนไปเที่ยวน้ำตกท,าทา่ามธาตุารายใหญ่แยมได้หมดเลยครับวัตถุดิบที่เราปลูกเนี่ยจะไปเป็นอาหารเลี้ยงใช่ครับเราเน้นถึงเรื่องว่าอาหารต้องปลอดภัยเราสามารถนำผลผลิตเราเนี่ยไป ไปทําเป็นอาหารที่ปลอดภัยได้เลยของชุนชนครับวันนี้มีให้เราชิมด้วยมีครับมีนเร่าเดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆเลยว่าเขาทําแบบไหนว่าอาหารพื้นถิ่นเขาเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็คือเมนูพื้นบ้านของบ้านแกงแคบค่ะวันนี้เป็นอะไรคะเป็นเป็นนี้เราแกงหนายอกอวัตถุดิบท,ที่เรามะเขือที่ปลูกในแปลงนี่แหละครับเรามาทําเป็นเมนูอาหารกันค่ะและคนทาก็คือสวัสดีค่ะ ชื่ออมรลักรณตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะค่ะวันนี้จะมาทำแกงลำย่อค่ะมีอะไรบ้างคะวัวนนี้หนึ่งก็เอาน้ำใส่หม้อก,ก่อนนะคะน้ำมีน้ำมีตะไคร้มีข่ามีหอมหอมแล้วก็มีพริกแห้งค่ะค่ะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือกะปิกะปินะคะก็เป็นกะปิกะปิมอที่นี่เขาเรียกกะปีมอแต่เป็นกะปิปลาค่ะพริกแกงของพี่เองใช่ค่ะพริกแกงเองเลยนะใช่ค่ะ ใส่ดอกเทียนกับไม่ใส่ดอกเทียนนะอันนี้ใช่ไหมดอกเทียนนี้ใช่ค่ะดอกเทียนมันมีเคลด็ดลับยังไงมันช่วยไดื่อะไรช่วยความหอมให้มีรสชาติค่ะอ่าเราจะสาธิตการทําแล้วนะคะ,คะลงมือเลยค่ะไม่เอิมน้ำเกลือน้ำใส่ะล้ค่ะน้ำใส่น,ะะน,นอกก่อน ก็ใส่เลี่ยงเนะคะซึ่งวัตถุดิบทั้งหมดก็คือในไร่หมดเลยในแปลงเราตะไคร้หอมนี่ก็ขับลมแก้หวัดเหมือนกับเป็นสมุนไพรด้วยค่ะแล้วก็ใส่กระปิมวนนะคะกระปิไทยได้ไหมครับไม่ได้ค่ะเป็นยังไงกระปิไทยต้องปีมอนเท่านั้นโอ้คนที่มาศึกษาดูงานเนี่ยก็คือเราจะมีอาหารพื้นบ้านตอนหลับถ้าจองอาหารมือเที่ยงด้วยนะ รับรองว่าท่านที่มาสานงานในศูตรของเราเนี่ยเราจะได้ท่านจะได้ทานอาหารเมนูแเกงหนายอกแน่นอนเลยซึ่ง<ร>ผมเป็นคนสัมภาษณ์มาอยู่เนี่ยผมเพิ่งเคยกินเหมือนกันที่นี่แปลกดีครับทำไมถึงเรียกว่าแกงหนายอกพ,พอจะทราบไหมคะมันเป็นเป็นภาษาของอาหารขมุกค,ค,ค่ะค่ะถ้าเกิดถ้าทั่วไปเขาจะเรียกไออ มะะเขืออไรนซุปมะเขือซุปมะเขือซุปม,เมเออะ,ะขมขเขือแกงห<ช>อยค่ะนนแสดงว่าคนแถวนี้เป็นขมูเยอะเหมือนกันเนาะใช่ค่ะที่วิสาจิตชุมชน บ้านแก่งแคบถือว่าค่างประสบความสําเร็จมาเก้าหนึ่งแล้วตอนนี้อะไรเป็นปัจจัยสําคัญคะทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคแล้วก็สามารถก้าวข้ามมาได้ครับก็คือว่าการทําเกษตรอินทรีย์หรือทําสูตรเรียนรู้เนี่ยใจต้องมาก่อนครับใจต้องมาก่อนแล้วก็ความสามาัคคีมันจะมาตามหลังนะครับแล้วเราก็ที่นี่จะมีหลายหลายสามสี่วัยเนาะก็จะมีผู้สูงอายุวัยอย่างผู้ช่วยแมวอ,อย่างผมนี่นะ แล้วก็จะมีรุ่นน้องๆเยาวยชนเราจะมีอยู่ประมาณ3มรุ่นซ<ช>ึ่งจะสานต่องานของเราใน,นอนาคตข้้งหน้าในเรื่องของปัญญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละครับอะไรเป็นปัจจัยสําคัญที่จะเกิดความยั่งยืนคะคือหนึ่งใจรักนะสองสามัคคีนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของภาครัฐแล้วก็เอกชนแล้วก็สถานประกอบการที่อยู่ในท้องถิ่นดังนั้นเบื้องต้นคือว่าเราต้องรักถิ่นก่อนเนาะรักชุมชนก่อนแล้วก็ มีของอาหารการกินเหลือแล้วเนี่ยก็แบ่งปันเพื่อนบ้านแล้วก็สถานประกอบการแล้วก็สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับให้กับชุมชนได้ค่ะซึ่งคนสนใจก็สามารถเข้ามาติดต่อเข้ามาศึกษาดูงานที่นี่ได้พร้อมที่จะครบครับเรื่องของเรืเ่องของการบริหารจัดก,การน้ําเราก็มีฝ่ายชะละน้ำให้ให้ทำให้ทาด้วยนะให้ทำด้วย,นะวยแล้วก็สาธิตให้ทำให,ให้ให้ทราบข้อมูลว่าทําไมต้องทําฝ่ายชะละน้า แล้วก็มีาการบริหารจัดการมีบอ่อมีวิสาน้ําว่าหน้าแล้งถ้าเราดูดสะไว้มีน้ําจากฝายลงมาเก็บไว้เราไปใช้ในหน้าแล้งได้ค่ะอะไรนี่ก็คือวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านแก่งแคบค่ะชุมชนที่มีการร่วมมือกันเพื่อเกิดความยั่งยืนในเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะคะในสังคมค่ะต้องขอบคุณคุณสมควรฟักหอมเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้พาเรามา ดูเรื่องของการเกษตรรวมถึงเรื่องของการแปลรูปต่างๆในเรื่องของการทําน้ําหมักชีวภาพด้วยและขอบคุณพี่แมวมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนํารายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ